สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยโอจมูกกระบี้แบนอีกแล้ว <laughs> จมูกกระบี้แบนอีกแล้ว สามวันดีสี่วันร้ายนะคะแม่หมอ ก่อนอื่นนะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึง บอกบุญบอกบุญ คุณแม่หมอนี่นะคะ จะบวชลูกชายคนเล็กนะคะ วันที่ เก้ากรกฎาคมนี้สามารถเอ่อร่วมบุญบวชพระกันได้นะคะ กับแม่หมอนะคะอ่าวันนี้เรามาทำแรนดอมกันดีกว่า ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาเนี่ย มีความคิดถึงคุณอยู่บ้างไหมเนี่ยอยู่บ้างไหมนะ <laughs> เขาเนี่ยมีความคิดถึงคุณอยู่บ้างไหมนะคะมาเราจะมาทำแรนดอมกันนะจ๊ะเขาคนนั้นของคุณนะ เขามีความคิดถึงคุณอยู่บ้างไหมอืม สุดๆอ่ะสุดมากอ่ะสุดจัดอ่ะสุดจัดประหลัดบอกเลยคิดถึงสุดสุดนอนไม่หลับเครียดมากวิตกกังวลคิดมากคิดแต่เรื่องของคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา อุ้ยเจ็บปวดหัวใจสุดๆเจ็บปวดที่สุดเลย คิดถึงแล้วก็เจ็บปวดที่สุดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะ action ต่างๆรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้หัวใจตัวเองว่า ขาดคุณไม่ได้คิดถึงคุณไม่ได้ห่างคุณไม่ได้ห่างแล้วมันเจ็บปวดที่สุดเลย ไม่รู้ว่า อืมจะโดนใบเหลืองหรือเปล่าเอาทับไว้เนาะ ทับไว้แบบนี้นะ โอเค อืม คุณคือคนที่กุมหัวใจเขาไปทั้งหมดแล้วเขายอมเป็นทาสรักของคุณคุณมีเสน่ห์ทรงเสน่ห์มีพลังอำนาจเหนือเขาว้าวว้าวว้าวฟินว้าวว้าวว้าว เขาหลงรักคุณเขาแอบรักคุณเขาคลั่งไคล้คุณคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขาคูณสองเลยทีเดียวเชียวเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในถึงขั้นที่มี commitment ซีเรียสจริงจังด้วยกันเลยแหละค่ะคุณนะคะอืมเขาเฝ้ารอคอยวันเวลานั้นนะคะแต่ว่าเขาก็นิ่งๆหมายถึงว่าเขาอะมีความอดทนอดกลั้นสูงเขาก็มีอีโก้มีพลังอำนาจสูงนะคะแต่ว่าก็แพ้เออแพ้ทางคุณแพ้ทางคุณแบบหลงเสน่ห์คุณมากๆส่องคุณทางโลกโซเชียลส่องส่องส่องดูรูปโปรไฟล์ดู story ดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงหนักมากนะแต่ว่าเขาก็มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนะคะไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกได้ยังไม่เอายังไม่เอา <laughs> ยังเอายังไงไม่ได้อู้คุณดูสิ คุณดูสิมีความต้องการทางเพศสูงมาก มีความผูกพันพันธนาการเอาออกจากหัวไม่ได้มีความทรมานมีความเจ็บปวดหัวใจมีความแบบอึดอัดมีความที่แบบอด อดอึดอัดอดทนอดกั้นจะต้องอดกั้นอีกสักเท่าไหร่ทำไม take action ไม่ได้โอ้ <laughs> พลังงานมาเต็มโอ้แม่หมอก็เลยอินไปด้วยเขาคิดถึงคุณมากๆคิดถึงสรีระร่างกายของคุณคิดถึงตัวตนของคุณคิดถึงความเป็นคุณคิดถึงแบบอยากที่จะอืมมามอบกายถวายหัวใจให้กับคุณเลยทีเดียวเชียวแหละนะคะมีพลังงานดึงดูดทางเพศสูงมากด้วยนะคะอืมจริงๆจริงๆเนาะโอ้ทีนี้มาฟังใจลึกๆของเขากันนะในใจลึกๆของเขานะเขาคิดถึงคุณแบบไหนอย่างไรอีกนะจ๊ะโดยไพ่ฟังใจนะเดี๋ยวสับให้มันแตกๆก่อนนะจ๊ะ สับเลยสับเลยชับชับชับนะจ๊ะ เขาคิดถึงคุณ แบบไหนอู้คิดถึงแบบ แบบมันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรรัก romantic love ฟังเพลงรักๆคิดถึงแบบ ฟังเพลงรักๆอยากส่งเพลงหรือโพสต์ story เพลงอะไรเนี่ยเกี่ยวกับคุณทั้งหมดเลยคิดถึงคุณมากนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องของสูงนะเขากลัวนะเป็นอันตรายก็เลยแต่ละเมอเพ้อพบถึงแต่คุณเท่านั้นนะคะมโนถึงคุณถ้าเกิดว่าคุณอยู่ห่างไกลกันเนี่ยเขาคิดถึงคุณสุดๆเลยค่ะฟังเสียงหัวใจของเขาเนี่ยรักคุณมากๆคุณคือความสุขของเขาน่ะคุณนะนะอย่าอยู่ยังอยากเขาอยาก action กับคุณมากๆนะแต่ว่าก็ต้อง อยู่ที่คุณนะสู่กลางใจเธอหมายถึงว่าเขาก็อยากพิชิตใจคุณนะอยากที่จะเข้าไปอยู่ในใจคุณอยากให้คุณได้มีความเอ่อรักให้กับเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ไม่แสดงความ รู้สึกรักนะคะเขาไม่แสดงความรู้สึกรักกับคุณและเขาก็คิดว่าคุณก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกรักกับเขาหมายถึงว่าอาจจะมีอยู่ในสถานการณ์ที่แสดงความรักต่อกันไม่ได้แต่เขารักคุณนะคิดถึงคุณมากๆเนี่ยเขารอคอยการส่งสัญญาณบางอย่างจากคุณนะคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนอย่างไรเขาก็รักคุณนะแล้วก็มีแผนที่จะ action กับคุณนั่นเองนะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะในวันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณเอ่ย เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะใน ค่ะอู้ ฉันอยากแต่งงานกับเธอฉันอยากแต่งงานอยากมี commitment ที่ซีเรียสจริงจังกับเธอฉันส่องเธออยู่นะ ฟินเวอร์อุ้ยแต่เราอะยังไม่เหมาะสมกันนะในสถานการณ์แบบนี้ยังไม่เหมาะสมกันนะคะก็รอไปก่อนนะจ๊ะ กอดหน่อยได้ไหมมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าอู้ว้าวตกหลุมรักเธอ แม่หมอต่อให้อีกตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะมีการส่องกันทางโซเชียลนั่นเองนะคะ อยากเรียนรู้กันไปก่อนนะ ก็มีการส่องกันอะไรแล้วก็เรียนรู้กันไปก่อนนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆแบบนี้นะ เป็นเพื่อนกันทางโซเชียลไปนานๆนะจ๊ะเธอน่ารักอ่ะนะจ๊ะแอบชอบ แอบรักแอบชอบนะ ฉันชอบที่เธอยิ้มอืมเขาชอบที่คุณยิ้มยิ้ม story ของคุณเนี่ยยิ้มเก๋ยิ้มเท่ยิ้มสวยหวานแหววนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ในวันนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะโชโชโชบลาบลาบลานางไหมพยิปซี